น้องเจมส์ครับ
ครับ
ลูกของลูกเนี่ยเราเรียกว่าอะไรครับ
หลาน
ลูกของลูกเป็นหลาน ลูกของหลานเป็น
เหลน
เหลน ถูกต้องแต่คำถามของเราถามว่าแล้วลูกของเหลนเราเรียกว่าอะไร
ข้อ1โหลนหรือข้อ2ลื่อครับ
ครับโอ้โหมี2ตัวเลือกครับ1โหลน2ลื่อครับคิดว่าลูกของเหลนนะครับเรียกว่าอะไรนะครับจับเวลา15วินาทีครับ เอาแล้ว นี่อะไรกันแน่อะไรกันแน่นะครับอะไรกันแน่ครับเหลนหรือลื่อเหลนหรือเอา โหลนหรือลื่อโหลนหรือลื่อ
หลานเหลน 3 2 1
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อ1 ครับ
โอ้ตอบว่าข้อหนึ่งโหลนอ่ะมาถามกันหน่อยทำไมถึงตอบว่าโหลนครับ
โหลน ครับเห็นผู้ใหญ่เขาพูดกันครับ
เห็นผู้ใหญ่เขาพูดกันผู้ใหญ่เขาพูดว่า อะไรครับ
หลานเหลนโหลนะคะ
เขาพูดว่าลูกหลานเหลนโหลนจริงหรือเปล่าเขาพูดถูกป่ะ
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจอ้าวแล้วกองเชียร์ฝั่งนี้แหละครับคิดว่าคำตอบน่าจะเป็นโหลนหรือลื่อครับ โอ้โห ข้อนี้นะครับโหลนกับลื่อนะครับน้องกอไก่ตอบมาแล้วนะครับว่าลูกของเหลนคือโหลนนะครับเด็ดหรือไม่เด็ดครับ
เด็ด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 
และคำตอบคือ
ไม่เด็ดค่ะ
ไม่เด็ดนะครับ ก่อนไปดูข้อต่อไปนะครับให้ความรู้เพิ่มเติมนิดนึงว่าลูกของเหลนนะครับเราเรียกกันว่าลื่อนะครับไม่ใช่โหลนที่เราเคยได้ยินกันมาตลอดว่าลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยเราพูดตามในเพลงเราสู้อันนั้นเนี่ยเขาใช้คำว่าโหลนมาแต่งให้มันคล้องจองเฉยๆแต่จริงๆแล้วลูกของเหลนต้องเรียกว่า
ลือ
ลื่อ